อยู่เอาคือต้นบักพร้าว
เอาแต่กี้เราเป็นอีหยังโอ้ยเราเป็นอันนั้นแม่สำราญวังใดเราเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแม่นบ่อีหลีเราบ่ได้
ไป
ขวัญ
เกี่ยวกับอันนั้นดอก
มันตอดเธอด้วยนะมันใต้แนบๆอยู่น่ะ
อิหยังพึ่ง
เข้าก่อนเลย
เขากินเหรอ
อืมว่าอยาก
แมน
เขากินก็พลาดแล้วสิเอา
ให้น้องนุ่งจะน้ำกินผู้เดียวก็เลยเป็นผู้เดียว
คิดที่หลาย
อะไร
ฮะ
เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
ผมก็ว่าอยู่เมื่อกี้ถ้าพี่ไม่เดินมันก็ยังรอตัวนี้ขึ้นมานี่ด
แม่นบ่เราไปหา
บ่
อดักไง
อาเจียน
แต่พี่ขึ้นมานี่ก่อน
เส้นประสาท
เต้
ผมก็ล้ำแล้วหนึ่งช่อง
มันมีกำเริบ
โอ้ โห
เป็นประสาทกำเริบ
แต่ไม่เห็น
เมื่อกี้ถ้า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 พี่ขึ้นมาตัวนี้มารอดักตรงนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าฮอตไง
เขียนเลขอีกที
ดันพี่ขึ้นผิดตัวเนาะ
กินเป็นบ่
ตายละ
ถ้าแบบจมูกมันจืดฝาดเด้
เอาอีกแล้วพลาดอีกแล้ว
เมื่อเมื่อกี้ตัวนี้มันอยู่นี่เนาะ
การรับขวาง
เออแม่
ถ้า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 ผมเข้าฮอตปุ๊บพี่รอตัวนี้มาดันรอผมก็ไม่ยังไม่กล้าเข้า เอ้าอยู่ดีมันขึ้นตัวนี้เนาะ
อ่านอ่านผิดตาเป็นเด่นโอ้ยเอาเอา
สอดมันนี่เสยเนาะ
เออ
อืม
เอาไปได้
ถือเถอะ
เอา
ได้
นะถือเลขอีกละเออ
อืม
เอาหมัน
เอาถืออะไรกัน
ก็บอกเลยว่า
อืม
เลขเก้าศูนย์เอ้าฉันซื้อศูนย์ศูนย์สามแล้วท็อปตัดอะไรไปร่างสามกับแปดตัวเดียวกันนะ
ป้าดขึ้นหมันแต่ว่าได้จากบาท
สองบาท
ไป
อืม
เขาซื้อพอแล้วมั้งเนี่ย
หนึ่งศูนย์สามหนึ่งศูนย์สามเขาก็ซื้ออยู่เดียว
อืม
ไป
แต่ว่า
ถือเลขสามมือติดเหรอ
อืม
เนาะเป็นปอบเลย
เออ เนาะ
มาฉันไปทั่วที่คนเดียว
เป็นปอบแล้วถึงเลขสามงวดติดอ่ะ
อันเข้าใจไปหลาค่าเลขมันนะ
บอก
ฮะ
ก็ไม่ได้ใจค่าเลขสามมือแล้ว
บอก เอาเขาก็เขาคิดว่าที่มึงยังติดกู
ว่า
เออ
เลยกูก็ติดติดมึงไปคือกันลากไอ้วางสิ
อืม
บ้านเขาไม่ได้ซีเรียสนะเขาก็เลยพี่นะ
ความหมายว่ากูสิลองติดมึงเบิ่งดูเนี่ยอ่ามึงสิทวงกูบ่ว่าหยัง
มึงติดหวังกูว่า
วางแล้ว พี่เลิกงานดึกๆพี่โอนให้
อ่าเห็นเห็นว่า
พี่ดวง
ปัญญามปัญญามถืออยากได้ปัญญามนั่นติดกูเออประมาณนั้น
ยังจะบอกอยากคิดว่าจะมีบอกมา
บอก
อย่ามีเดี๋ยวอดไปสิ
น้องหาอะไรน้องโอนเถอะแต่ว่าเนี่ยกรณีอะถ้าเขาทวงนี่คือว่ามันมีคนซื้อร่วมนำ
อืม อืม
ถ้าของเขาผู้เดียวเขาบ่ทวง
เออแต่แต่เขาสิให้เพราะว่า
อืม
ละอายใจที่
โอ้
อืม
จะไปทวง
โห
อืมอันนี้มีคนซื้อร่วมแล้วถือนำไหมก็
อืม
ให้ทำอะไร
เลยต้องทวง
อันนี้เนี่ยค่ะ
เป็นโทรศัพท์
เดี๋ยวมีการบ้านบ่ลูกมีเยอะ
อืม
สอบจ้ะ
กิน
ได้ได้ปิดเทอมมาติก็ได้สอบ
ปิดเทอมอิหยัง
เออ
พฤศจิกาพุ่น
เอาสอบเก็บคะแนนเอาสอบเก็บคะแนน
เออกะว่าอยู่เดือนตุลาพฤศจิกาพุ่นปิดเทอมแรก
เดินเข้ามาได้
เออเดือนตุลา
อืมเห็นไหม
เทอมหน่อยเนาะ
เอา
เออเทอมหน่อยเทอมเทอม
เทอมใหญ่เมษา
เรียบร้อยครับ
แมนเทอมใหญ่นั่นมีนะ
เป็นไหม เออแต่สิได้ขึ้นปอโอ้สิขึ้นปหาแล้วตอนนี้แม่ป้าเป็นพี่ปหาแล้วเนี่ย
ปออืม บ่นะหัวก็แต่แต่เริ่มเทอมแรกนึงเทอมแรกแต่มันจะจบอยู่
เอาเป
ไปเขาฮัด
อืม
็นว่าจะได้เป็นพี่ปหาปหกนี่แม่
เพื่อนน้ำซื้อเออ
เขาว่าเอาเนาะเขาบอกว่าเนาะ
มอไซค์หน่อยกับน้ำซื้อมาให้นี่เนี่ย
ไป
ขี่คันนั้นฮะขี่คันนั้นมันเป็นกวนแม่ว่านั่น
อืม
จักรยานนั่นให้มันเป็นก่อน
มันจะตำเถอะวะ
จับเราบิดไปเลยนั่นเอาปะ เป็นยังไงกินผิดแต่
ไป
หมูน้องกล่องมาอะไรเบียร์ใส่แม่มึงดูไหนพี่เบียร์ไปให้แม่ดูสิ
บลับใจ
กิน
โอ้
มาอ๋อ
นี่
เอออินทผลัม
อินทผลัม อินทผลัม
อินทผลัมสดที่กระบายอยู่อันคือต้นบอกเขา
เอาแต่กี้เราเป็นอหย่างโอ้ยเราเป็นอันนั้นแม่สันวานบางไหนเราเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเป็นบ่อีหลีเรา
ไป
ขวัญ
บ่ได้เกี่ยวกับอันนั้นดอก
มันตอดเธอได้หนะมันใต้น้ำแนบไปน่ะ
อหย่างพึ่ง
เข้าก่อนเลย
เขากินเหรอ
อืม
อืม
เขากินก็พลาดแล้วสิเอา
ไม่อยากไปน้องน้องเตรียมกินผู้เดียวเลยเป็นผู้เดียว
ที่ที่ไร
เข้าเลย
ฮะ
เป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
ผมก็ว่าอยู่เมื่อกี้ถ้าพี่ไม่เดินมันก็ยังรอตัวนี้ขึ้นมา
แม่บอกเราไปหาหมอ
บอก
นี่รอดักไง แต่พี่ขึ้นมานี่ก่อน
อาเจียนเป็นเส้นประสาท
นี่
ผมก็ล้ำแล้วหนึ่งช่อง
บันนี้กำเริบ
โอ้โห
เป็นประสาทกำเริบ
ตายไม่เห็น
เมื่อกี้ถ้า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 พี่ขึ้นมาตัวนี้มารอดักตรงนี้ผมก็ไม่กล้าเข้าฮอตไง
แต่เลขที่นี่จ้ะ
ดันพี่ขึ้นผิดตัวเนาะ
กินเป็นบ่
ตายแล้ว
ถ้าแบบจังมันคือฝาด
เอาอีกแล้วพลาดอีกแล้ว
เมื่อกี้ตอนนี้มันอยู่นี่เนาะถ้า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 เข้าฮอตพี่รอตัวนี้มาดันรอผมก็ไม่ยังไม่กล้าเข้า
เออแม่
เอ้าอยู่ดีมันขึ้นตัวนี้เนาะ
นะก็อินทผลัม
อ่านอ่านผิดตาเป็นเด่นโอ้ยเอาเอา
สอดมันนี่เสยเนาะ